สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu All New นะครับแคปนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า S Cab นะครับผมคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับรถสวยเลยนะครับผมสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีเก็บสีนะครับคันนี้ ปีใหม่ครับปี สองพันยี่สิบ ครับราคาเดี๋ยวเราไปชมกันหลังคลิปนะครับผม อ่าวันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์นะครับก่อนชมรถนะครับฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่ครับเริ่มต้นด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้านะครับเดิมนะครับชุดไฟเดิมเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับผมตัวนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับได้เป็นแม็ก เวลนะครับตัวนี้ สี่ล้อนะครับ สวยงามเลยครับสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ นี่ครับสติกเกอร์สเปคแคปนะครับ นี่ด้านข้างนะครับมือจับโครเมียมนะครับตัดสีขาวสวยงามมากนะครับ นี่ครับผม คิ้วกันศาสตร์นะครับปึ๊บสวยงามเลยครับเดิมเลย จัดทรงโหลดมาให้นะครับสวยงามมากนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเดิมๆครับคันนี้นะครับไม่มีอะไรรีวิวมากเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเดิมเลยนะครับ ได้ปลายท่อนะครับสวยๆหนึ่งใบนะครับเสียงเพราะๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับน่าใช้แค่ไหนนี่ครับได้เวลนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวออโต้นะครับ นี่ มาใหม่เลยครับผมสวยงามมาก ภายในโทนดำดุนะครับ นี่ ไมล์หมื่นสี่เท่านั้นนะครับผมสวยงามเลยครับปีใหม่ไมล์น้อย นี่ครับ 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 Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า S Auto นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายที่ ห้าแสนห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย